ให้สัญญาเขาไว้ว่าวันหนึ่งก็จะทำผิดมากแค่ไหนก็จะให้อภัยเขาอะค่ะเขาทวงคำนี้ขึ้นมาค่ะ
พูดเลยบอกหญิงครั้งหนึ่งที่หญิงเคยพูด
ใช่ค่ะ เขาไม่พูดค่ะเขาพูดแค่ว่าจำได้ไหมวันนั้นที่ให้สัญญาพี่ว่าไม่ว่าพี่ทำผิดมากแค่ไหนหนิงให้อภัยพี่ครับก็เลยให้อภัยค่ะทีนี้โซเชียลเขาว่าหนิงน่ะรักหัวมากอย่างนี้แต่เขาไม่รู้ค่ะว่ามีคนต้องติดคุกว่าผู้ชายคนนี้ไปช่วยอะค่ะ อะไรก็แค่บอกอย่างนี้ตลอดว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือสามีคุณเนี่ย
ตอนติดเมฆว่าดีเลย
แล้วเนี่ย
แม่ก็ลุ้นจังว่าหนูจะทำเองคนเดียวโดยที่ไม่ถามใครเลยเด้อ
ทีนี้เขาอยู่ด้วยกันแค่ตลอดเวลาพอแยกจากกันคนไหนไปธุระหรือทำงานก็จะติดต่อกันตลอด
ก็จะรายงาน คุณใจเย็นๆคุณคุณคุณตีความมาอย่างนี้เนี่ยว่าเนี่ยคนที่ฉันไปเจอเขาไม่ได้ทำได้เนี่ยเขาขอฉันแล้วขอไม่ได้เขาแล้วอย่างเงี้ยเหรอผู้ชาย
ไม่ประเด็นคือส่วนที่หนิงถามค่ะหนิงถามเขาพอหลังจากนั้นหนิงก็โทรปกติเขาไปหากันไม่ต่ำกว่าสามสี่ชั่วโมงค่ะแต่วันนั้นเขาไปถึงแค่ชั่วโมงค่ะเขาติดต่อหาหนิงจะรีบกลับมาหาหนิง
Potter อ่านด้วยนะลูกเขาเขียนว่าอะไร
เสร็จแล้วทีนี้เอ่อใส่ในลิ้นชักตู้ค่ะ
เออแล้วก็เงินอีก
เงินนี่ใส่ในกระเป๋าเลยนะคะมันจะเป็นกระเป๋าที่เก็บรวมในนั้นกระเป๋าสีดำ
อืมคุณโดมคุณมีมีลูกกรงมีอะไรปิดหรอกจริงไหม
ระบบปลอดภัยดีมากค่ะ
บอกใครยังไง
คือมันมีกล้องวงจรปิด
เรียนเรียนมาให้หน่อย
ไม่ฝากธนาคารอะไร
ไม่ค่ะตอนนี้ที่คอนโดมันขายเงินเขาเก็บเงินกันไว้ค่ะ
มันต้องทำผิดมีไหม
มีค่ะ
คุณต้องทำผิดอยู่ไหน
หมายถึงอะไรคะ
ต้องทำผิดตรงไหน
หมายถึงที่
คอนโดอะ
คอนโดมีกล้องวงจรปิดทุกชั้นค่ะ
แล้วคุณขอไหม
วันที่เราเข้าไปเป็นวันที่กล้อง reset พอดีค่ะ
ก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มี มันยากไปหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะก็ตำรวจตำรวจก็ไปเอากล้องมารื้อดูเอ่อพอปรับภูมินี่โดนหมายจับค่ะ
ยัง
หมายจับเรื่องอะไร
หมายจับเพราะว่าเขาส่งเอกสารไปที่บ้านแล้วไม่ได้รับ
หมายจับเรื่องอะไร
หมายจับเรื่องแจ้งว่าฉ้อโกงยักยอกค่ะ
ฉ้อโกงนะโอเคยักยอกนะ
แต่ถามเตี้ยฉ้อโกงและฉ้อโกงประชาชนค่ะ
เดี๋ยวนะตามมาขามเตี้ยนะอ่าขามเตี้ยอ่าฉ้อโกงกัน
ฉ้อโกงและฉ้อโกงประชาชน
และฉ้อโกงประชาชนอ่า
เมืองเมืองกาญ
เมืองกาญ
ฉ้อโกงค่ะ
ฉ้อโกงอีกแล้วสามนะฉ้อโกงสามนะอ่าคนละเรียกเลยนะคนละนะ
คนละ เสร็จแล้วนครปฐม
นครปฐม
ยักยอก
ยักยอก
ยักยอกฉ้อโกง
ยักยอกพีเอ็มอ่า
แล้วก็มีค่ะหลอกลวงเขาเรียกอะไรนะคะ
เขาได้ห้องที่ไหนข้างหนึ่งเหมือนกัน
ฉ้อโกงอีกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เอาไหม
โอเค
อันนี้มันอยู่ด้านด้านหลังโคงอันนี้อยู่ด้านหน้าโคง
บอพลอยค่ะ
บอกอะไร
บอพลอยฉ้อโกงค่ะ
ฉ้อโกง
ที่โกงตรงกลาง
อ่านี่คุณคุณก็บอกก่อนดีนะ
ที่อยู่ตรงเอาข้างล่างอ่ะ ตรงตะเกียงอ่ะ
ฝั่งไหนฝั่งนี้ตั้งแบบนี้หรือตั้งแบบนี้
ความความความ
ตั้งแบบนี้
หันมาหันมาอย่าบังอย่าบัง
นี่เหรอ
ที่อีกข้าง
นี่ค่ะที่งาน
อย่าบัง
ไม่มี
ไม่
นั่นแหละ
มีอันที่คุณลบไปไปอ่ะ
ไม่มันมีเฉพาะเป็น
บอกว่าตอนที่คุณน่ะได้มีการพูดคุยกับ
ขยับขึ้นหน่อยนะ
เออคุณบอกว่า
เอาสิริพรนะมาเอารถอยู่นะรถยังไม่ได้คืนนะไม่ได้คืนแล้วมาไปเลยอย่างเงี้ยแล้วผมเป็นคนคดีอันนี้ไม่แปลกของเขาไม่ต้องบอกนะตอนนี้ความจริงอะไรกลับไปด่าได้อ้าวคนที่กล้าพูดแต่คุณไม่กล้าพูดอ่ะในเมื่อความจริงที่อยู่คุณไม่กล้าพูดคุณก็ไปแปลเขาเหมือนกันก็เลยบอกเขาไม่อย่างนั้นนะสิ่งที่เขาพูดมาเท่ากับคุณเป็นอากาศธาตุไปเลยคุณก็บอกสิริพรแบบนี้นะถ้าสิริพร
ถ้าแตกต่าง
ครับว่าอะไรนะ ผมพูดให้ฟังสิริพรตอนนี้คนส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไปต่อว่าต่อขานแล้วว่าไม่กล้าพูดหรือคนแล้วจะหลุดพูดแล้วจะหลุดหรือไงต่างๆนานาทางนี้ไม่กล้าพูดเลยก็ถูกกล่าวหาแต่คุณไม่รู้ว่ากล่าวหาเขาแต่สุดท้ายไม่กล้าพูดความจริงนั่นแหละ อันนี้เป็นคุณนะที่เขาพูดกันอยู่ถูกไหม อ่ะคุณบอกสิริพรคุณไม่ตกลงกันมาถ้าเกิดพร้อมจะคุยก็มาคุยแต่ถ้าไม่คุยแล้วสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยก็ถือว่าคุณไปกล่าวหาแล้วกันนะคุณไม่มีหลักฐานมาพูดคุยนะ อันนี้คุณทำนะครับ อ่าใช่ส่วนหนึ่งอย่างน้อยก็ตอบคำถามผมก็สองสามคำถามก็ยังดีแต่ไม่ใช่มาบอกว่าไม่ได้คือแบบนี้นะสวัสดีครับไม่ใช่ มันไม่ใช่
กลมๆนะของลูกอ่ะ
ได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาตำรวจก็คงไม่ออกหมายจับถ้าไม่ผิดจริงหมายจับก็ออกมาแล้วถูกไหมคะแล้วหมายจับไม่ใช่จะออกจับใครได้ง่ายๆ
เฮ้ย ตรงนี้อยู่ไหนอะแปะตรงไหน
เข้าใจก็นี่คือสิ่งที่ผมถามไปอยู่นะครับว่า มันมันก็เป็นเรื่องที่ผิดปกติว่าจะไม่ไม่ผิดปกติไม่คงก็แปลกใจว่ามันมีหมายจับมาครับ
นี่ของสมอง ไวรัสระบบ
มีคนส่งข้อมูลมาว่ารถคันนี้มีมีคนประกาศขายอยู่ เฮ้ย
นี่ไม่รู้นะคะว่าข้อมูลจับไปแล้วค่ะ
ตอนนี้ประเด็นแค่นี้นะสิริพรอ่ะคุณพูดว่าเป็นของเขาเป็นคนที่แรง
เราพูดถึงเลยค่ะถูกนะเรียกออกมาจับ
เออ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะโอ้ยโอ้โหเลยตกลงมันเนี้ยคุณยืนยันว่าทองเป็นของคุณจริงๆใช่ไหมอ่าแล้วตัวสามีคุณเนี่ยคุณก็ยอมให้เขากลับไปคุยกับฝั่งของผู้หญิงคนนั้นจริง
ไม่ค่ะอ๋อที่ผ่านมาใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ถึงแม้ว่าจะมีอะไรกันแล้วเคยผิดหูตกรถแล้วแต่คุณก็ให้อภัยเขาแล้วก็ให้กับคุณเองก็ยืนยันว่ายินดีที่กับคุณนู้นคุณไม่ได้ว่าอะไร
คือผมอธิบายมุมกฎหมายให้เห็นภาพว่าคดีฟ้องชู้เนี่ยทั้งฝ่ายชายที่เป็นสามีของผู้หญิงก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้อง สามีได้
สามีคุณด้วย
ถ้าเขามีหลักฐานก็ฟ้องได้ค่ะ
ก็นี่ไงมันของว่าต่างฝ่ายต่างมีสิทธิ์ฟ้องซึ่ง
นี่ติดอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ดูซิมันคืออะไรล่ะลูก
แต่ถ้าเกิด
ไม่พ่อดูก็รู้ว่าตรงไหน
ยอมรับหรือคุณเขาเรียกว่าอนุญาตให้สามีคุณไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฟ้อง
ไม่ได้อนุญาตให้ไปมี
แต่อนุญาตหรือไม่อนุญาตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ตัวตัวของผู้หญิงเขาอาจจะพิสูจน์ได้ว่าคุณฝ่ายหญิง ตรงนี้คุณก็มีสิทธิ์นะครับส่วนกรณีการที่จะฟ้องหย่าสามีคุณก็มีสิทธิ์ของคุณจะแบ่งสินสมบัติยังไงคุณมีสิทธิ์
ตรงคอมันมีนี่ลูก
นะครับส่วนในคดีนี้ก็ไปว่ากันที่ศาล
แท่น แต่นี่ไม่รู้นี่มันตับปะ
ว่าเขาจะออกออกหมายจับกันยังไงก็ไปว่า
ค่ะเป็นเรื่องของตำรวจค่ะแต่ไม่ใช่ตอนนี้